เดี๋ยวเตียงสองมาอยู่เตียงแรกเด้อ เดี๋ยวเตียงสองมาอยู่เตียงแรก แล้วก็เป็นหัวแม่มือกำกำปั้น กำกำปั้น กดลงไป เตียงสองเริ่มสีคือแล้วเด้อเลิกเด้อเตียงสองเริ่มจับจุดแม่ได้แล้วแม่นบ่แล้วก็เป็นปูไต้ขึ้นไปบัดเนี่ย ปูไต้เตียงแรกหนูระวังปวดหลังเด้อลูกเด้อ แล้วก็แมงมุมหยิบลงบัดเนี่ย หยิบลงอ้านิ้วออกกว้างๆลูกลูกเห็นหยักใยบ่ หยักใยนะลูกนึกออกบ่ แมงมุมหยิกโยนะลูกแล้วก็เป็นหลังมือเคาะ อีหลาจะทวนเองลูกถ้าอีหลาทวนเองอีหลาสิงงแล้วก็ไล่เท้าเด็กลงไป นิ้วจะตรงกันลูก บอนิ้วลูกจะตรงกัน แล้วก็เอาวันนี้สมมุติว่าด้านนี้เสร็จ มันจะเสร็จด้วยสับ ลูกอย่ามั่ว ถ้าลูกมั่วลูกจะจบบ่เป็น เอายืด โนมันจะสับลงดึงยืด โน นางเทพธิดายืด บัดนี้จำเด้อบัดที่เนี่ยนะยืด นางเทพธิดาลูก โป้งและ อีหลาจะยกขึ้นสูงขานั่นน่ะโป้งและ พอเสร็จขานี่บัดเนี่ยขาข้างนั้นสิเป็นอันเดียวกันอย่าเอามือออก อย่าเอามือออก ลูกไปพับขาด้านนั้นเป็นเลขเกตเยอะๆเอาจำมาที่ลูก จำเด้อมาที่ไหนเด้อเข็มยาวชี้เลขสี่ ใกล้เปิดประตูลมและสี่จริงๆเปิดประตูลมและสี่จริงๆขาขึ้นสูงๆคนนอนอยู่เอาขึ้นสูงๆให้หมูโนไม่มีเปิดประตูลมเพราะว่าเขาเปิดแล้ว เป็นอันเดียวกับขาซ้ายบางนึงนี่ เอาตั้งสติ เตียงสองมือขึ้นไปบ้างดีๆ เอาขานั้นนวดได้แล้วลูกอย่ายิกอีหลาหนูอย่ายิกมันยิกนี่เราหนูถึงจำไม่ได้ลูกเอาโน้มแล้วก็นับพร้อมกันมาเนี่ย โน้มไปหลายๆโน้มไปอีก
1 2 3 4
อย่าเพิ่งถอนมือจำว่านี่คือนวดด้านหน้า ว่า เปิดประตูลม และสี่จริงๆ แล้วก็เลื่อนมือไปใส่หนึ่งเล็กๆแล้วก็โน้มแล้วก็นับ
1 2 3 4
เส้นเปิดประตูลมหนึ่งและสี่จริงๆ แล้วก็ไปใส่กลาง เอานับบัดนี้ลูก
1 2 3 4 5
เส้นเปิดประตูลมกลางและ เอาไปใส่ซีบัดนี้
1 2 3 4 5
นิ่งไว้ เส้นเปิดประตูลมและสีจริงๆบัดเนี่ย เอามือที่อยู่สีซื่อๆน่ะไปแยกสีเท้าออกเลื่อนตัวเอง โนสีจริงๆไม่เอาออก แยกบัดนี้กดสีเท้าและ เดี๋ยวเบิ่งเตียงหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเตียงหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเตียงหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งเตียงหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งเตียงใกล้แม่ เดี๋ยวเบิ่งเตียงใกล้แม่ เอากลับขึ้นไหม กลับขึ้นไหม เอาขาพับเป็นเลขเจ็ดดีๆ จำขั้นตอนการนวด คนสวยเตียงสองเอาขาเป็นเลขเจ็ดดีๆเอาจำขั้นตอนการนวด อันที่หนึ่ง เอาโน้มซอยกันจำไปนี่ลูก
1 2 3 4 5
เปิดประตูลม และสี่จริงๆแล้วก็ไปใส่หนึ่งบัดนี้ลูก นับ
1 2 3 4 5
เส้นเปิดประตูลมหนึ่งและ
สี่จริง
ไปใส่กลางบัดนี้ลูก
1 2 3 4 5
เส้นเปิดประตูลมกลางและสี่จริง
คนป่วยก็ซอยหมูจำลูกเทื่อหน้ามือแรงก็ไปเหยียบไอ้กลางฟ้าตีนคือพ่อ
เส้นเปิดประตูลมสี่และสี่
นิ่งไว้ ขาซ้ายกับอันเดียวกันนิ่งไว้อย่าเพิ่งเร็ว นิ่งไว้ขาซ้ายขาขวาเป็นอันเดียวกันโอเคบ่ เอาบ่นี่หมุนตัวเองแยกบ่เนี่ย แยกตีนมืออย่าออกจากซี่จริงๆบ่เนี่ยเอายืดบ่เนี่ยหัวเข่าชิดกันลูก นับบ่เนี่ยลูก
1 2 3 4 5
ยืดสี่จริงๆและสี่เท้าหนึ่ง
สี่จริงๆและสี่เท้าหนึ่ง
สามเทือ ไป
1 2 3 4 5ยืดสี่จริงๆและสี่เท้าสอง 1 2 3 4 5ยืดสี่จริงๆและสี่
นิ่งไว้บ่เนี่ยเอามือที่ยุซีจริงๆมาวางใส่เขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรงชิดชิด ชิดชิดเอามือนี่ขึ้นไปทับบ่เนี่ย เอามือนี่ขึ้นไปทับแล้วก็โน้มนับบ่เนี่ยลูก
1 2 3 4 5
เขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรงสี่ ยกมือบนใส่กลาง แล้วก็มือนั่นขึ้นมาทับ แล้วก็โน้มตัวเองนับ
1 2 3 4 5
เขตสะท้อนของอย่าเพิ่งถอนมือเขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรง กลาง ยกมือบนมาใส่หนึ่งร้อยหวาย เอามือนี้ทับ แล้วก็โน้มให้ตัวเองสบายหลังลูกนับ
1 2 3 4 5
เส้นร้อยหวายหนึ่งยกมือบนไปยืดหนึ่งของเท้าเลื่อนตัวเอง เอามือนี่ขึ้นไปใส่ซีของตีนบัดนี้เลื่อนตัวเองหมุน กดแบะมือออกเลื่อนตัวเองมันถนัด นับบัดนี้ลูก
1 2 3 4 5
ยืดเขตสะท้อนของกระดูกไขสันหลังหนึ่งของลูกไก่ไปเตียงแรกเนี่ย ไปสามเทือนับ
1 2 3 4 5
ยืดเขตสะท้อนของกระดูกไขสันหลัง
สันหลัง
ถ้าเป็นนวดไทยบัดนี้ลูก ฟังกันว่าจะเป็นนวดไทยมันจะเป็นตั้งหนุมานตรงนี้ โอ้บอถ้าเป็นนวดไทยมันจะเป็นตั้งหนุมานตรงนี้แต่เมมเบอรี่อย่าเพิ่งเอานวดไทย เมมเบอรี่เอาไทยออยก่อนไทยออยเนี่ยลูกจะได้เงิน โอเค โอเคยัง ลูกก็นั่งเอาก้นขึ้นไปทั้งๆปั๊บเหยียดขา ขาว่างปั๊บ เอาก้นขึ้นไปยังไง นั่งจังได เอาก้นขึ้นไปทั้งๆจังไหนเอากลับขึ้นไม่มันแม่น กลับขึ้นไม่มันแม่นลูก ขาขึ้นว่างจังไหนลูก เปิดขากางเกงเตียงสองเปิดขากางเกงไว้ลูก เอา ผ้าปิดไว้อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งไหม อันที่หนึ่งไหม จำว่าขั้นตอนการนวดอันที่หนึ่ง ไป
2 3 4 5
เส้นเปิดประตูลม และสี่จริงๆตรงนี้บ่แม่นเส้นเปิดประตูลมตรงนี้คือเปิดประตูลม โอเค แล้วก็เลื่อนมือไปใส่หนึ่งบัดเนี่ย ไปนับบัดนี้ลูก
2 3 4 5
เส้นเปิดประตูลมหนึ่งและสี่จริงๆเตียงสองเลื่อนหัวเข่าออกอีก ทิ่มหลังลูก ไป
เส้นเปิดประตูลมกลางและสี่จริงๆ
เตียงสุดท้ายเลื่อนตัวออกอีก
1 2 3 4 5
บัดนี้ลูกเก่ามืออยู่สี่ยืดตีนบัดนี้ยืดสี่เท้าและสี่จริงๆ ไป อย่าเพิ่งลงไปสี่เท้าและสี่จริงๆก่อน หัวเข่าชิดกันเอาโน้มนับสามครั้งบัดนี้นับ
2 3 4 5
ยืดสี่เท้าและสี่จริงๆหนึ่ง ขานี้จะไปเร็วก่อนมูลูกถามมูน้ำ
ยืดสี่เท้า
เตียงสุดท้ายนวดได้แล้วลูกขานั่นนะว่าเป็นหยังน้องว่าขึ้นหัวลูก กดให้น้องแห้งๆเลยลูก ขันน้องเป็นไข่มือแรงก็อัดยาแก้ไขแค่นั้นเอง6 ทุ่มก็อย่าลืมมาอัดยาแก้ไขอีกเดือนนึงโอเค โอเคไปละ แล้วก็เอามือนี่ลงบัดนี้ เอามือนี่ขึ้นไปทับหัวเข่าลูกยังคิดกันอยู่ก้นร้อยคืน แล้วก็โน้มบัดนี้นับ
สาม สี่
แล้วก็ยกมือบนใส่เขตสะท้อนกลางเขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็ใส่รอยหวาย อีหล่าอย่าเร็วลูก เออ
หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็ อย่าเร็วลูก หนูเร็วนะหนูถึงจำบ่ได้ลูกแล้วก็ไปยืดเท้าบะเนี่ยยืดเขตสะท้อนของกระดูกไขสันหลัง กดร้อยอยู่ เอานับไปเนี่ยลูก
หนึ่ง สอง สาม
อย่าก้มหน้าก้มตาลูกยืดเขตสะท้อนของกระดูกไขสันหลังหนึ่ง หัวเข่าชิดกันลูกเราจะบ่เมื่อย ยืดเขตสะท้อนของกระดูกไขสันหลัง เออบัดนี้ลูกสิปนกับนวดไทยลูกฟังคำว่าลูกจะปนกับนวดไทยบ่ เออถ้านิ่งไว้บัดเนี่ยแม่จะสอนนวดไทยให้น้ำอยู่ เนี่ยถ้าเป็นนวดไทยมันก็จะบ่มีใส่น้ำมัน บัดนี้ถ้าลูกค้าบอกว่าใส่น้ำมันปุ๊บคือไทยออยล์ลูกจะไปเสียเปรียบลูกค้าคือไทยออยล์เนี่ยมันจะได้400หรือ800โอเค แต่ถ้านวดไทยอย่างเดียวนี่ลูกจะได้แค่200บัดนี้ ลูกจะเอาน้ำมันใส่ก็คือเป็นไทยออยล์ตอนนี้ตรงนี้ ลูกก็ดึงขาออกลูกก็นั่งพระเพียบลงปั๊บ นั่งพระเพียบลงปั๊บก็คือเมื่อกี้เนี่ยของข้างซ้ายก็เป็นอันเดียวกันบ่ อันเดียวกันบ่ลูก อันเดียวกันบ่ เออ บัดนี้ลูกก็มาจำว่าโยงเฮ็ดจังไดบัดเนี่ยเอาเริ่มจำบัดนี้ถ้าลูกว่าใส่น้ำมันแม่ก็สอนบ่ได้บัดเนี่ย คือตรงนี้เอาจริงบัดนี้ลูก ไปพร้อมกันบัดนี้ พร้อมกัน พร้อมกันลูก ยืดตัวเองลูก
โยกสองโยกสามโยกสี่โยกห้า
เอาไหล
หงายจิ้ม
เตียงสองเลื่อนตัวเองให้ถนัด
หงายจิ้ม
ขาลูกค้าพออยู่แบบหนู อย่าเพิ่งไปเร็วลูกหาตัวเองมันเจอซะก่อน เอาโยงไหม โยงไหม ไป โยงหนึ่งมันที่จำได้
โยกสองโยกสามโยกสี่โยกห้า
ไหลหงายจิ้มแขนกดแง่งๆเตียงสอง
ไหลหงายจิ้ม
เออไม่ได้กดที่มือกดที่ขาหมู เออ แล้วก็
คว่ำจิ้ม
แล้วก็เป็นซิกแซกบ่เนี่ย ซิกแซก เอาบรีบพร้อมกัน
ซิกแซก
หยุดงูยังเฮ็ดบ่เป็น เอานิ้วซี่ของฟ้าตีนอย่างเดียว เออบ่ต้องรีบลูกไปซิกแซก ยืดหลังขึ้นลูก หยุดลูก เราจะซิกแซกขึ้นไปถึงหลังเท้าไหม บอกมูลูก บอกไม่ต้องไปเลี้ยวบอกมูมูเสียอาย เพื่อนเอ้ย ซิกแซกอยุดเฉพาะขอเท้าเด้อ อย่าไปเลี้ยวเบิ่งกันลูกมันเสียอาย
ซิกแซกหนึ่ง
เอา บ่ต้องรีบลูก
สอง ซิกแซกสาม
บ่ต้องมาเลี้ยวเบิ่งแม่แม่บ่ได้เฮ็ดเบิ่ง่
สี ซิกแซกห้า
เอาบัดนี้รีด รีดสี่ล่องโป้งชี้ก้อยนางแขนตึง อีลาแขนตึง เอาไปรีดสี่ ล่องโป้งชี้นางกลางแขน ตึง เว้าน้ำลูกมันจะจำได้ ล่องโป้งชี้ แล้วก็รอยเท้าเด็ก ด้านนิ้วโป้ง โนฝ่าเท้าหงายตีนจังไดฝ่าเท้าเอาไปสี่
กลางหนึ่งหนึ่งกลางสี่
หยุดหมูยังไม่เข้าใจหนึ่งสี่อยู่ตรงไหนบอกหมู เอาไปพร้อมกันสี่
สี่กลาง
คนสวยเตรียมสุดท้ายมือไม่ถูก เอาไหมสี่ไหม เอาสี่
สี่กลางหนึ่ง หนึ่งกลางสี่ สี่กลางหนึ่ง หนึ่งกลางสี่
เสร็จเรียบร้อยตีนลูกค้าความลงตุ่มนอก ใส่น้ำมันบัดนี้ลูกหาตัวเอง หาตัวเองอีละหาตัวเอง ไป พร้อมกันบัดเนี่ยอย่าไปคนเดียวบัดนี้ตุ่มนอก
ตุ่มนอกไหล
สูงเท่ากำลังตัวเองหนึ่งบ่งัดไม่งัดเหมือนหนู ไป ขานั้นบ่ถูกเด้อเตียงสองไม่ถูกเตียงสองถูกนักกบาดไม่ใช่ บ่แม่นนัดอีหลาอย่าเร็วลูกถามมูน้ำเลื่อนตัวเองให้ถนัดเอาพร้อมกัน
ตุ่มนอกสูงเท่ากำลังตัวเองหนึ่ง
แล้วก็ลงไปไหม
ตุ่มนอกสูงเท่ากำลังตัวเองสอง
อย่ารีบลูกอย่ารีบหนูต้องหาตัวเองนะลูกนะถ้าหนูมาหาตัวเองหนูจะปวดหลัง
ตัวเองสาม
หาตัวเองลูก
นอกสูงเท่ากำลังตัวเองสี่
อย่ารีบลูกอย่ารีบ